คบกันมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ครึ่งปีครับ
เจอกันได้ยังไงเหรอครับ
เป็นเด็กฝึกงานค่ะ แล้วก็ไปเจอเขาที่ทำงาน
เริ่มจากผมทักไปหาน้องก่อน
ส่งเพลงมาให้ค่ะ บอกว่าให้หนูลองฟังดู
เป็นเพลงของสครับครับ
เธอคือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อน
โอเค โอเค อะไรคือสิ่งที่เราชอบในตัวกันและกันเหรอครับ
เป็นคนมีเหตุผลครับ นี่คือสิ่งที่คบกันได้นาน
เพราะว่าเขาดูแลดี ตอนแรกก็เป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม บีบยาสีฟันให้ทุกเช้าเลยค่ะ แล้วก็ตอนออกจากบ้านเขาจะหันรองเท้าให้เข้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะได้ออกแล้วก็ใส่ได้เลย
เฮ้ยโคตรเท่เดี๋ยวไปทำบ้างเดี๋ยวไปทำบ้าง
ทุกวัน ค่ะ
พูดถึงชื่อเขาอะครับ อะไรคือความทรงจำที่มันเด้งขึ้นมาในหัวเราอะครับ
เปิดประตูที่ทำงาน
เปิดประตูครับที่ทำงาน ก็คือว่าพอผมจะเลิกงานใช่ป่ะผมจะเปิดประตูเข้าไปห้องน้ำเนี่ยเจอแฟนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
หนูเปิดประตูให้เขาอะค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาพอดี ก็เลยเหมือนเป็น first impression ที่แบบว่าเจอกันหน้ากันพอดี
คิดว่าอะไรคือข้อเสียของตัวเราในความสัมพันธ์หรอ
เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเกิน ถ้าสมมติอะไรที่นัดกับแฟนแล้วเงี้ย อย่างเช่นการทำงานคือเราเห็นใจคนที่ทำงานมากกว่า เราก็จะเลือกทำงานในบางครั้ง
เราแก้มันยังไง
หลีกเลี่ยงอะไรที่รู้ว่าถ้าเราเลือกได้เราก็จะเลือกสิ่งนั้นก่อน
เราเหรอครับ
หนูก็ต้องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วไหมวิ่งสุดๆค่ะ หนูนึกว่าชิงช้า ตอนนี้ก็ปรับปรุงอยู่ค่ะ